สวัสดีค่ะ วันนี้เอิงอยู่ที่ร้านเบเกอรี่แลนด์การนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอก วันนี้เอิงมีผลิตภัณฑ์ช็อกกระดุมทิวลิปนะคะ ตัว Intense Dark นะคะ Compound นะ ไซส์ 1 กิโลค่ะ ในราคา 175 บาทต่อ 1 กิโล 175 บาทถูกแล้วไม่พอนะคะ เขามีของแถมด้วยค่ะ เป็นแถมอะไรเอ่ย ตัวนี้นะ เขาจะแถมซิลิโคนค่ะ เป็นซิลิโคนเมล็ดกาแฟนะ แถมทุกถุงนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อ Intense Dark Compound 1 กิโล 175 บาท ลูกค้าจะได้ซิลิโคนนะคะ เปิดให้ดู แผ่นซิลิโคนค่ะพิมพ์ช็อกโกแลตรูปเมล็ดโกโก้นะคะ ทุกถุงนะคะ จะมีแถมพิมพ์ซิลิโคนช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ต่อ 1 ถุงเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะ ซื้อก่อนก็ได้ก่อนนะ ซื้อ 2 ถุงก็ได้พิมพ์ 2 ชิ้นเลยนะคะ รีบๆนะ ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีจำนวนไม่เยอะ ใครสนใจก็รีบสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ช็อกโกแลตกระดุมนะคะ เป็นเม็ดกระดุมนะของทิวลิปนะ Intense Dark นะคะ 1 กิโลนะ 175 บาท แถมซิลิโคนรูปช็อกโกแลตเมล็ดโกโก้นะคะ 1 ชิ้นเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนเห็นชัดๆเลย โอเค ถ้าเกิดใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจเบเกอรี่แลนด์การนะคะ หรือว่า Line @bakerylandkan นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ รีบๆนะ ช้าอดหมดด้วยนะ บ๊ายบาย